เตรียมตัวกันให้ดี 4 ราศีมีเกณฑ์รับทรัพย์ใหญ่ไม่คาดฝัน เงินทองหลั่งไหล เหมือนเทวดามาโปรยเงิน 1. ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ ช่วงนี้ดวงดาวแห่งโชคลาภกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างแรง โดยเฉพาะเรื่องเงินฟุกๆ หรือเงินจากการเสี่ยงโชค บอกเลยว่ามีโอกาสถูกหวยแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ เริ่มส่งสัญญาณดีๆแล้ว อย่าลืมเสริมดวงด้วยการทำบุญกับเด็กยากไร้ หรือบริจาคของกินของใช้ จะยิ่งเปิดทางให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย เลขนำโชคของราศีนี้คือ 4 6 และก็ 9 งวดนี้ราศีเมษมีลุ้นรับทรัพย์ใหญ่ 2. ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินจากความฝัน หรือได้เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว บางคนฝันถึงญาติผู้ล่วงลับ หรือสิ่งแปลกๆ ให้ลองตีเลขเด็ดๆดู เพราะนั่นคือลางแห่งโชคลาภโดยแท้ ดวงดาวการเงินหมุนเข้าสู่ภพโชคใหญ่ การเสี่ยงดวงจะให้ผลดีเกินคาด แต่ระวังอย่าหลงลงทุนมากจนเกินไป เอาแค่ขำๆก็พอ สีเสริมดวง สีเงินสีขาว เลขนำโชค 2 7 แล้วก็ 8 งวดนี้ราศีกรกฎมีสิทธิ์พลิกชีวิต กลายเป็นเศรษฐีแบบงงๆ 3. ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ราศีพิจิกนี่ต้องบอกเลยว่าโชคใหญ่กำลังเข้ามาแบบเงียบๆ ใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกติดขัด ชีวิตไม่ค่อยราบรื่น ช่วงนี้ดวงจะกลับขั้วแบบฟ้าผ่า โดยเฉพาะคนที่ทำบุญบ่อยๆ หรือช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ดวงนั้นจะส่งผลกลับมาหลายเท่าตัว ลองไปเสี่ยงดวงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเกิด มีโอกาสสูงมาก เลขนำโชคของราศีนี้คือ 5 0 แล้วก็ 9 งวดนี้ราศีพิจิกมีเกณฑ์รับโชคจากบุญเก่าที่เคยทำไว้ และ 4. ราศีมีน 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ราศีมีน ดวงการเงินและโชคลาภโดดเด่นสุดๆ ดาวพฤหัสหนุนแรง ส่งผลให้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน คนที่เคยเสี่ยงดวงแล้วพลาด รอบนี้มีโอกาสกลับมาคืนทุนหรือกำไร ลองเสี่ยงกับเลขวันเกิด หรือทะเบียนรถจะให้โชค จากการเสริมดวงด้วยการถวายสังฆทาน หรือเลี้ยงอาหารสัตว์จรจัด จะเปิดทางให้โชคใหญ่เข้ามา เลขนำโชค 3 7 และก็ 9 ราศีมีน เตรียมรับข่าวดี เงินหล่นทับได้เลย ทั้ง 4 ราศีนี้บอกเลยว่าดวงเปิดรับโชคสุดๆในงวดนี้ แต่จำไว้นะ โชคลาภจะยิ่งแรง เมื่อเราทำบุญทำดี และแบ่งปันกำลังใจให้คนรอบข้าง งวดนี้ใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ ก็อย่าลืมกลับมาบอกกันด้วยนะ